สวัสดีค่ะ พี่อ้อสปาเกาะสมุยค่ะ มาพบกันอีกแล้วค่ะ วันนี้พี่อ้ออยู่ที่ยิมมวยค่ะนะ วันนี้มาออกกำลังกายค่ะ มาชกมวยค่ะนะ และช่วงระหว่างนี้นะครูครูผู้สอนก็ยังไม่ได้มานะคะ พี่อ้อก็เลยมานั่งไลฟ์สดทำคลิปสั้นๆนะคะ แบ่งปันนะคะสิ่งที่เคล็ดลับที่ทำให้พี่อ้อตัวหอมนะคะ เมื่อก่อนนะคะ ก่อนที่จะ มาเล่นออกกำลังกายช่วงเย็นเนาะช่วงกลางวันช่วงเช้าจะทำงาน แล้วก็ออกกำลังกายช่วงเย็น ระหว่างวันเนี่ยเราจะมีตัวที่แบบ เหม็นมากเหม็นจริงๆเป็นคนที่มีกลิ่นกายแรงมากนะ เห็นสวยๆอย่างนี้กลิ่นกายแรงมากนะ รู้ว่าตัวเองนะคะมีจุดบกพร่องเอ่อมีกลิ่นกายที่แรงและเพราะเราทำงาน outdoor เนาะเอาทำงานแบบไม่ได้อยู่ห้องแอร์ air condition ตลอดเวลาเนาะ พี่อ้อก็เลยจะแบบรู้ตัวว่าถ้ามีเหงื่อปั๊บเนี่ยเราจะมีกลิ่นตัวที่แรงมากทันทีนะ คือเมื่อก่อนนะก่อนที่พี่อ้อจะมาออกกำลังกายพี่อ้อก็ต้อง ชำระร่างกายก่อนหนึ่งรอบนะก็ มาออกกำลังกายก็รู้สึกว่าเออมันก็คือก็จะมั่นใจขึ้นระดับหนึ่งนะคือระหว่างที่เล่นน่ะมันก็จะแบบแค่หนึ่งชั่วโมงใช่ไหมมันก็จะแบบตัวเราก็จะแบบไม่ค่อยเหม็นเท่าไหร่อ่ามาถึงเราตั้งแต่เช้ายัน กว่าจะมาถึงสี่โมงเนี่ยมันจะเหม็นเพราะมันเป็นเหงื่อที่หมักหมมใช่ไหม ฉะนั้น เวลามาเมื่อก่อนนะเวลามาออกกำลังกายนะต้องอาบน้ำมาทุกครั้งแต่ตอนนี้นะคะตั้งแต่มารู้จักนะคะแบรนด์นพเก้า <laughs> มารู้จักอ่ะพี่อ้อโชว์เลยดีกว่าเนี่ยโม้ตั้งนานนะโชว์ ช่วงรอนะนี่นี่พี่อ้อใส่ถุงอย่างนี้มาเลยค่ะใส่ถุงนี้เลยนะทุกคนทายสิคะทายสิคะ ว่าสบู่อะไรนะพี่มอพี่น้องชาวนพเก้าบ้านเราก็รู้อยู่แล้วแหละว่าเป็นสบู่ อ่าสบู่สบู่ก้อนสมุนไพรเนาะโอ้ออกมันเล็ก พี่อ้อเปลี่ยนถุงแล้วถุงนี้มันเล็ก หอมหอมมากเลยค่ะคุณขาหอมมากเลยเนี่ย นะแต่ตอนนี้นะพี่อ้อแค่พกติดตัวนะไม่อาบน้ำแล้วค่ะเพราะว่ามั่นใจว่า เออเหงื่อเรานะมันก็จะมีแค่ตรงรักแร้แค่นั้นเองนะที่มีแบบมีทำให้มีกลิ่นกายเนาะฉะนั้นพี่อ้อเนี่ยไม่มีเสียเวลาในการอาบน้ำเลยค่ะนะก็คือมาที่ยิมเลยขับรถมาที่ยิมเลยแล้วก็มาใช้สบู่ก้อนนี้ค่ะที่ที่ใส่กระเป๋าติดตัวไว้นะคะ เข้าห้องน้ำเสร็จแล้วก็ล้างนะคะล้างรักแร้นะคะรักแร้นิดนึงล้างสักประมาณรอบสองรอบนะแล้วก็พอกเขาเป็นวิสครีมนะพอกเขาเป็นวิสครีมข้นๆนะคะแล้วก็ทาป้ายป้ายทาไว้แทนใช้แทนโรลออนเลยค่ะนะ หอมมากหอมมากเลยค่ะนะหอมมากๆเออพี่อ้อบอกขอบอกเลยว่า คือพกติดตัวคือแบบ มันมีความมั่นใจมากขึ้นไง แล้วพอเราชุบแล้วกลิ่นละกายเราก็จะหอมไงนะพอเรา มีเทรนเนอร์หนุ่มๆเนาะเราจะกลิ่นตัวแรงเนี่ยถึงจะเป็นเทรนเนอร์ผู้หญิงก็จริง ก็จริงอะแต่ว่าถ้าเรามีกลิ่นกายที่แบบแรงเราก็จะไม่มั่นใจใช่ไหมคะดังนั้นพี่อ้อก็พกเลยนะใส่ถุงพกเลยนะคะแล้วก็ใส่กระเป๋านะใส่กระเป๋าไว้เลยนะ เนี่ยใส่กระเป๋ามาเลยแล้วก็ เราก็ไม่ต้องเสียเวลานะเพราะว่าอาบน้ำครั้งหนึ่งพอจะมาถอดเสื้อผ้าใช่ไหมคะถอดเสื้อผ้าเสร็จพอจะมาอาบน้ำเราก็ต้องใส่เสื้อผ้าชุดออกกำลังกายมันเสียเวลาไงมันต้องมีประมาณสิบ สิบนาทีแล้วอ่ะสิบ สิบห้านาทีแล้วแล้วพอจะขับรถมาที่ยิมอีกมันต้องใช้เวลาเยอะใช่ไหมพี่อ้อก็แบบ เออพอมารู้จักสบู่ก้อนนะของสมุนไพรนพเก้า ขอบอกเลยนะคะ พี่อ้อประหยัดไปเยอะมากนะคะเพราะพี่อ้อไม่ได้ใช้โรลออนเลยค่ะแต่พี่อ้อก็จะ ใช้แต่ก็จะล้างนะล้างตรงรักแร้เราเนาะล้างล้างถ้าไม่อาบน้ำล้างเสร็จแล้วก็พอกด้วยวิสครีมอ่าพอกด้วยสบู่สมุนไพรตัวนี้ค่ะสมุนไพรก้อนนะตัวนี้นะพอกพอกเสร็จแล้วพอกให้ข้นๆหน่อยให้เป็นวิสครีมหนาๆขาวๆหน่อยเนาะพอกทิ้งไว้แล้วก็ไม่ต้องรอให้แห้งนะเดี๋ยวมันก็แห้งของมันเองนะแล้วก็ระหว่างวันเนี่ยรักแร้เราเนี่ยมันจะไม่มันจะไม่เปียกเลยนะมันจะแห้งตลอดเวลาแล้วเราจะไม่มีกลิ่นตัวเลยแล้วก็หลังจากนั้นพี่อ้อก็จะใช้วิปครีมพอกอีกทีหนึ่งนะยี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 เข้าอีกทีหนึ่งนะเป็นวิปครีมเบาๆนะแล้วทาตามร่างกายเนี่ยทาตามผิวพี่อ้อเห็นไหมผิวพี่อ้อสวยไหม ทาผิวเลยค่ะเป็นบอดี้โลชั่นนะ เป็นบอดี้โลชั่นแต่ถ้าเกิดใครผิวแห้งแล้วนะคะพี่อ้อแนะนำนิดนึงนะถ้าคุณผิวแห้งแนะนำให้ใช้ผสมกับอ่ายีเป็นวิปครีมเสร็จแล้วก็ใช้ผสมกับ บอดี้โลชั่นที่เราใช้อยู่นะเอามาผสมนิดนึงแล้วก็ทาตามร่างกายนะผิวจะไม่แห้งมากเพราะตัวเนี้ยมันจะทำให้ผิวแห้งนิดนึงนะมันคือมันดีนะคะมันดีเพราะว่ามันทำให้แห้งเพราะเราจะแบบตรงเหงื่อมันจะมีน้ำทำให้แบบเหงื่อมันออกก็จะเป็นน้ำเฉอะแฉะใช่ไหมมันทำให้เป็นมีกลิ่นไงแต่ตัวเนี้ยมันทำให้ระงับ ระงับระหว่างวันนะแล้วก็จะแบบ ไม่เหงื่อจะไม่ออกอ่ะแปลกมากมันจะออกที่ร่างกายที่อื่นนะแต่ว่าตรงรักแร้มันก็จะไม่ออกแล้วนะอันเนี้ยหอมมากเลยค่ะนะแนะนำที่สำคัญช่วงประมาณห้าโมงถ้าพี่อ้อต้องกลับบ้านไปทำงานไปไปทำงาน มาออกกำลังกายเสร็จพี่ต้องกลับบ้านไปรับแขกอีกนะช่วง ไปทำงานอีกรอบเนี่ยพี่อ้อก็ทาเป็นบอดี้โลชั่นเลยหลังจากอาบน้ำเสร็จนะทากันยุงได้ด้วยนะ กันยุงระหว่างวันได้ด้วยนะคือดีมากๆพี่อ้อแนะนำเลยนะคะก้อนนี้นะคะสบู่สมุนไพรนพเก้าสบู่ก้อนสมุนไพรก้อนนี้ก้อนเบลอเลยเนี่ยอันนี้คุณอ้อใช้มันหมดไปครึ่งหนึ่งแล้วนะก้อนนี้ใช้แบบพี่อ้อใช้คนเดียวก็ประมาณสามเดือนได้มั้งเนี่ยใช้ทั้งกลางวันแล้วก็ ระหว่างราคาแค่สามร้อยห้าสิบบาทเองค่ะนะไม่แพงเลยนะเพราะว่าไม่แพงเพราะอะไรเพราะเราไม่ได้ใช้ โรลออนเลยทิ้งไปเลยนะโรลออนนะมันทำให้รักแร้ดำนะแต่ตัวนี้จะทำไม่ทำให้ดำเลยมันจะหอมมาก หอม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 นะลองลองดูนะคะและที่สำคัญนะ ก่อนอ่าหลังจากอาบน้ำเสร็จนะมันต้องใช้แยกก้อนนิดหนึ่งนะก้อนที่ใช้กับรักแร้ก็อีกหนึ่งก้อนก้อนที่ใช้กับหน้าก็หนึ่งก้อนก้อนที่ใช้กับหน้านี่ค่ะพี่อ้อจะใช้มาล้างหน้านะล้างหน้าเสร็จแล้วก็พี่อ้อก็เอามาทำเป็นวิสครีมยี่ยี่นะคะเป็นวิสครีมแล้วเอามาทาพอกหน้าไว้นะคะหน้าขาวใสเกลี้ยงเลยเห็นไหมคะไม่มีสิวเสี้ยนเลยนะแล้วก็เมื่อก่อนริ้วเราจะเยอะมากแต่ตอนนี้แบบลดไปเยอะมากเลยนะพี่อ้อสวยขึ้นมากเลยสวยจากอะไรคะสวยจากชาสมุนไพรนพเก้าค่ะนะแล้วก็ อ่าวันนี้เอามาด้วยนะแล้วก็ สวยจาก สวยจาก ผลิตภัณฑ์ของนพเก้าทุกตัวเลยพี่อ้อนะคือเดี๋ยวผิวพี่อ้อพี่อ้ออัดชาวันละ ชาชาชงอะค่ะวันละสี่สี่ซองสี่ถึงห้าซองเลยนะพี่อ้ออัดนะแล้วก็ชาแคปก็สี่ถึงห้าแคปซูลต่อวันนะก็ดูผิวพี่อ้อที่ผิวใสขึ้น เราอายุเยอะแล้วนะคะทีนี้จะทำยังไงก็ได้ให้มันแบบย่นอายุให้แบบผิวมันมีอายุน้อยกว่าอายุอายุจริงเรานะคืออายุเราค่ะโอเค ครูพี่อ้อมาแล้วค่ะนะพี่อ้อ เดี๋ยวครูพี่อ้อมาแล้วนุ่น ทางโน้น นุ่นนุ่นมาแล้วนะคะโอเค พี่อ้อต้องไป นะ พี่อ้อมีชาพกมาด้วยค่ะเห็นไหมชาดื่มตลอดเวลาละค่ะ จะได้ถีบครูได้ไงคะทำให้พี่อ้อมีพละกำลังถีบครูได้ด้วยเนี่ยเพราะชาตัวนี้ค่ะนะโอเคพี่อ้อจะไปชกมวยแล้วจะอัดคลิปมาให้ชมกันนะคะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ